ในบึงที่เงียบเหงาติดกับน้ำตกนั่นเอง มีจระเข้ตัวหนึ่งที่ชีวิตวันนี้ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ โอ้ยอวันนี้ดวงซวยจริงๆซื้อหวยก็ไม่ถูก เสียงของมันทุ้มต่ำเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า เฮ้ออวันนี้ก็ไม่ได้กินอะไรอีกแล้ว จะตะครุบกบมันก็กระโดดหนีไปหมด ปลาตัวเล็กตัวเล็กยังหลุดมือ กูแม่งอะซวยทั้งวัน ไม่อยากอยู่บ้านเลย รำคาญพี่ๆชอบแกล้ง แม่ไม่อยู่ทีไรชอบ กระแหนะกระแหนเราอยู่เรื่อย ข้านี่แหละใจดีสุดแล้วได้บรรดาจระเข้ด้วยกัน หาว่าเราเซ่อ นึกถึงไอ้เสียงญาติเกเรญาติขึ้นมา อยากเอาหางฟาดปากมันเจอหน้าทีไร ฮันแน่แน่แน่ไอ้แห้ว จับเหยื่อไม่เคยได้ จะเป็นจระเข้ไปทำไมวะเนี่ย ฮ่า น่าจะขึ้นบกไปเป็นพวกเดียวกับจิ้งจกจิ้งเหลน ดีกว่ามั้ง เสียงถอนใจยาวแบบหมดแรง โอยกูมันกากถึงได้เหลือแต่สาหร่ายในท้องนี่ไง และแล้วชะตาก็เล่นตลก จระเข้ผู้หิวโหยได้พบสามเพื่อนซี้ที่กำลังหัวเราะคิกคักอยู่เหนือหัวมัน นั่นไงเหยื่อมาแล้ว คราวนี้ไม่พลาดแน่
แต่ท่ามกลางสายน้ำเชี่ยวกรากเงาดำขนาดยักษ์ก็พุ่งขึ้นมาขวางทางเสือพลางคำราม จระเข้อ้าปากกว้างจนเห็นฟันเรียงแถวสยดสยอง เสือกระโจนขึ้นไปยืนจังก้าบนหลังจระเข้ราวกับสองนักล่าจับมือกันเป็นทีม เสียงคำรามของเสือผสานกับเสียงกระแทกน้ำของจระเข้ทำให้ทั้งป่ากลายเป็นเวทีการต่อสู้ ดวงตาเย็นเฉียบ ห้ามล่าเหยื่อนอกพื้นที่ตัวเองบังอาจข้ามเขตเหรอ เสือ เสือชะงักกลางอากาศ เท้าหน้ายังไม่แตะพื้นน้ำ ข้าเป็นเพื่อนกัน มาด้วยกันไม่ได้ล่าใคร จระเข้ขยับกรามเบาๆ เลื่อนแค่ไหนก็ไม่รอดกฎป่าใหญ่ เขตนี้เป็นเขตสงวนสัตว์เลี้ยง แมวกลัวน้ำกระโดดเกาะหลังหมอย่างรวดเร็วจุดจุดกัดฟันฝ่ากระแสน้ำสุดแรง เพื่อเอาตัวรอด หมูแค่ว่ายน้ำไม่ไหว ร่างเล็กกลิ้งกระเด็นหายไปในเกลียวคลื่น แมวลายตะโกนเสียงสั่น หมูอยู่ไหน ปลาจ่อมจมหาย หมาบอกไม่ไหวแล้วเราพยายามขึ้นฝั่งก่อนที่ฉันจะหมดแรง หมาลายจุดตะเกียกตะกายฝ่าน้ำเชี่ยว คอยาวชูขึ้นมาเหมือนห่านตัวยักษ์ น้ำกระเซ็นกระจายรอบตัว จังหวะทุลักทุเลสุดๆ บนหลังหมา แมวลายอันเกาะแน่น หน้าเบิกตากว้าง ตกใจสุดขีด